ฮือฮาโซเชียลแตกกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อผู้จัดแอน ทองประสมจากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์เผยภาพนักแสดงนำอย่างเป็นทางการกับละครเรื่องล่าสุดของช่อง 3 งานนี้พอเปิดภาพมาปุ๊บ ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆเซอร์ไพรส์หนักมากแม่ ซึ่งละครเรื่องนี้มีชื่อแรงๆว่าแค้นละครเรื่องล่าสุดที่เป็นการรวมตัวของนักแสดงระดับแถวหน้ามากฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่อย่างสาวแอฟทักษอรที่จะมาพลิกบทบาทเล่นบทร้ายเป็นครั้งแรก เป็นการ comeback ละครช่อง 3 ในรอบหลายปีของสาวแอฟอีกด้วยค่ะ ต่อกันที่สาวสวยมากความสามารถอย่างสาวแต้วณฐพรมาประกบคู่กับหนุ่มหล่ออย่างนายณภัทรที่โคจรมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรก ซึ่งสร้างความตื่นเต้นชวนว้าวแก่แฟนละครกันแบบสุดๆ เรียกได้ว่าแค่เปิดตัวมาก็จุดต่อมคนดูได้ขนาดนี้ไม่ปังให้มันรู้ไปค่ะ โดยงานนี้ทางพี่แอนได้เผยภาพพร้อม character ตัวละครนำแฝงไปด้วยความแค้นที่เตรียมพร้อมปล่อยของกันแบบแซ่บๆฟาดกันแบบไม่ยั้งสำหรับเรื่องนี้เป็นละครรีเมคจากบทประพันธ์สุดแซ่บอย่างพรหมจารีสีดำโดยชลาลัยเล่าเรื่องราวของเหมือนแพรหญิงสาวที่บอบช้ำกับความรักอย่างสาหัสความผิดหวังอย่างรุนแรงทำให้เธอตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่กาลเวลาทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และเธอกำลังกลับมาชำระแค้นในครั้งนี้ เรื่องราวความแค้นจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอติดตามชมกันทางช่อง3กด33 เร็วๆนี้ค่ะ
To nevar, jo tas nav mūsu mērķis.